สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมาดูวิธีการติดตั้งตู้กาแฟนะคะ คุณลูกค้านะคะก็จะได้ตู้กาแฟที่แบบว่าเขาจะซีลมาให้เรียบร้อยนะคะ มี2ท่อนนะคะ มีท่อนล่างกับท่อนบนนะคะ เรานะคะก็เปิดตัวซีลออกค่ะ เปิดตัวซีลออก นะคะ เสร็จแล้วเราก็ ตรงนี้นะคะ มันจะมีน็อตอยู่4ตัวนะคะ ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4นะคะ เราก็หมุนน็อตนะคะ เอาท่อนบนนี้นะคะ ท่อนบนกับท่อนล่างนะคะ เอามาวาง ตรงกันแล้วก็ให้มันตรงรูนะคะ แล้วเราก็หมุนน็อต4ตัวนี้นะคะ หมุนง่ายๆ ใช้มือหมุนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ยกเครื่องมาใส่เครื่องนี้นะคะ แค่เอามาวางเฉยๆนะคะ เอามาวางไว้ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราพอยกเครื่องมาใส่เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็มาดูด้านหลังนี่นะคะ เราก็เอาสายไฟเสียบนะคะ สายไฟเสียบ ไว้เลยนะคะ สายไฟเนี้ยเสียบแกะเสียบไปเลยกับ คือในตัวโครงนี่นะคะ จะมี เขาเรียกว่าจะมีปลั๊กไฟอยู่กับเบรกเกอร์นะคะ ก็สวิตช์ไฟนะคะเราก็เอามาเสียบไว้นะคะ นี่คือตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องจะเสียบไว้ในตัวโครงนะคะ เสร็จแล้วก็ ตัวโครงเนี่ยมันก็จะมีสายไฟยาวประมาณ2เมตรตัวนี้นะคะ เราก็เอาไปเสียบกับตัวบ้านของเราที่เราเตรียมปลั๊กไว้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าวิธีที่ลูกค้าจะประกอบนะคะ ของเรามันมี2แบบนะคะ ก็คือแบบว่าจะมีแบบที่ จะมีแบบว่าที่เติมถังน้ำข้างบนนี้นะคะ เราก็ไปเติมน้ำมาให้เต็มนะคะ แล้วก็เอามาเทใส่ตรงนี้นะคะ ใส่ลงไปในนี้ เวลาเทก็เวลาเติมนะคะ เอาแบบนี้นะคะ เอาถังมาเสร็จปุ๊บนะ เอาหน้าถังเนี้ยวางไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็เทลงไปทีเดียวแบบนี้นะคะ นี่คือการเติมน้ำ สำหรับไอถังน้ำบนนะคะ ส่วนถังน้ำล่างนี้นะคะ เราจะมีถังใหญ่นะคะ ถังใหญ่นะคะ เราก็ ไปเติมน้ำตอนนี้นะคะ เรามีถังใหญ่ปุ๊บเราก็เอาถังใหญ่ขนาด20 ลิตรนะคะ ถังใหญ่นี้นะคะ เราอะไปเติมน้ำมาให้เต็มนะคะ เสร็จแล้วเราประกอบยังไง เราก็มาหมุนตรงนี้หมุนตรงนี้ออก หมุนตรงนี้นะคะ หมุนตรงนี้เสร็จปุ๊บนะคะ แล้วเรา ก็เอาไอตัวเขาเรียกว่า ตัวดูดตัวดูดเนี้ยมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ตอนแรกเอานี่ออกก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะออกก่อนนะคะ ไม่ใช่ดึงออกมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ เราเอาตัวนี้นะคะมาเสียบกันในตัวถัง มาเสียบกระถังเลย ใส่เข้าไปอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เราต้องเติมน้ำให้เต็มนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ไอตัวเนี้ยมันจะติดอยู่แบบนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยตัวเนี้ยมันจะติดอยู่อย่างนี้ มันจะติดอยู่ตัวอย่างนี้ใช่ไหม มันจะติดด้วยกันแบบนี้ เราต้องดึงสายยางนี้ออกก่อนนะคะ ดึงออกก่อน เพื่อที่ว่าเราจะสอดขึ้นมาจากข้างบนเนี้ย เพื่อที่จะมาทะลุที่จะมาเสียบกับตัวเครื่องเราได้นะคะ เราถอดไอตัวนี้ก่อนนะ ถอดตรงสายยางนี้ออกก่อน เสร็จเราก็มาเสียบ เสียบให้แน่น ถ้าอยากจะให้มันเข้าง่าย ๆนะคะ ก็เอาน้ำ แตะน้ำให้มันลื่นๆนะคะ เพื่อที่จะหมุนเข้าไป เสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ตรงนี้ ตัวนี้ก็จะมีสีขาวๆแปะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ดึงมันออก เออสีเหลืองๆไม่ใช่สีขาว แล้วเราก็ใส่เข้าไปนะคะ หมุนให้แน่นนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไอ้ตัวสีดำๆเนี่ยสายสีดำๆนี้นะคะ มาเสียบเข้ากับรูนี้ เสียบเข้ากับอันนี้เลยนะคะ เสียบเข้าไปเลยนะคะ เสียบเข้าไปแค่นี้นะคะ แล้วถังน้ำนี่เราก็เก็บไว้ข้างในนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ พอเราเสียบปลั๊กปุ๊บเนี่ย น้ำนี่นะคะจะหมดไปประมาณครึ่งถังนะคะ เพราะว่าครั้งแรกปุ๊บเนี่ยเครื่องนะคะจะดูดน้ำมาไว้ที่หม้อต้มก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นตู้ของเราเนี่ยจะไม่กินไฟนะคะ จะกินไฟแค่ครั้งแรกครั้งเดียวนะคะเขาก็จะเก็บกักในหม้อต้มเนี่ยประมาณ 5 ลิตรเลยนะคะ แล้วก็จะมาอยู่ตรงนี้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะน้ำก็พูดง่ายจะกินไฟแค่ครั้งแรกตอนที่เราเสียบ พอครั้งต่อไปปุ๊บนะคะ น้ำมันลดลงในถังใช่ไหมคะ ลดลงในหม้อต้มเนี่ยมันก็จะดูดขึ้นมานะคะ ก็เหมือนกระติกน้ำร้อนนะคะ มันก็จะ warm ไปเรื่อยๆ ถัวเฉลี่ยแล้วกินไฟก็ตกถัวเฉลี่ยวันละ 8 บาท ถ้าเราขายได้วันละ100แก้ว แต่ถ้าเราไม่ถึง100แก้วนะคะ เราก็จะไม่ถึงวันละ 8 บาทเลยนะคะ ถัวเฉลี่ยทั่วไปนะคะตู้ของเรากินไฟน้อยมากเลยนะคะ ค่ะนี่คือวิธีการประกอบตู้นะคะ ง่ายๆนะคะ ทุกคนที่ได้ตู้ไปก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ